สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาถึงจังหวัดพิษณุโลกแล้วนะครับ ตอนนี้เข้าพักที่โรงแรมบ้านเลขที่ 3 ก็เป็นโรงแรมที่แบบ ก็ไม่รู้จะเรียกว่ากี่ดาวดี ผมไม่ค่อยรู้เรื่องโรงแรมเท่าไหร่ ก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของปีนี้นะครับ ที่จะได้มาจังหวัดพิษณุโลก หรืออาจจะไม่ได้มาอีกแล้ว เพราะหมดงานแล้ว อากาศไม่หนาวเลยนะ ปกติเดือนพฤศจิกาธันวานี่พิษณุโลกจะต้องหนาวแล้ว แต่ประเทศไทยมันก็ไม่ได้หนาวมานานแล้วเนี่ย แล้วพิษณุโลกก็จะมีรถรับจ้างอย่างนี้นะฮะ ถ้านั่งไปสถานีขนส่งเก่าก็จะประมาณ 60 บาท 70 บาทนะฮะ มีรถ สวัสดีครับ โอ้ มีร้านค้าด้วย วันนี้เจ้าของไม่อยู่ ร้านค้าเล็ก เดี๋ยวมาซื้อเบียร์ อุ้ย นี่ครับ รถสามล้อเมืองพิษณุโลก วันนี้แขกเยอะ ท็อปแลนด์พลาซ่า เดี๋ยวจะพาเดินไปที่ห้างนะฮะ พิษณุโลกก็มีตำนานคือ น่าจะสร้างที่ได้ชื่อเมืองพิษณุโลก เพราะเมืองถูกสร้างเสร็จในฤกษ์พระวิษณุ ก็เลยชื่อเพียงพิษณุโลก ตรงไปก็เป็นอำเภอวังทอง ใครที่อยู่อำเภอวังทองแล้วเข้ามารับชม แสดงตัวด้วยนะครับ แล้วก็อำเภอพรหมพิราม อำเภอวัดโบสถ์ ขอบคุณท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Icon E-Saan ข้างใหม่นะครับ ท่านที่เข้ามาติดตามเพิ่มขอบคุณอย่างยิ่ง มีความเห็นก็ให้ความเห็นได้นะครับ จริงผมก็คือไปตามดวง อันนี้ร้านเสื้อผ้า วันนี้เราจะมาซื้อใส่ ถ้าทานข้าวต้องเดินเลี้ยวซ้ายจากโรงแรมท็อปแลนด์นะฮะ ทางนู้น นี่ก็จะเป็นร้านตุ๊กตา เมื่อก่อนมอเตอร์ไซค์นี่จอดไว้อย่างนี้ไม่ได้นะฮะ หาย ตอนนี้ดีหน่อย เศรษฐกิจดี หรือว่าเขาไม่รู้จะเอาไปขายที่ไหน ก็เลยไม่มีใครจะมาขโมยรถจักรยานยนต์เท่าไหร่ ไม่เห็นมีข่าวรถจักรยานยนต์หายนะ รถยนต์ก็ไม่มีข่าวหาย คือมันสมัยนี้มันอาจจะขโมยยากขึ้นหน่อย เพราะว่าระบบกุญแจระบบควบคุมมันยาก ถ้าไม่ใช่ของจริงมันเอาไปไม่ได้นะ โนวา โนวาเอส เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าว่างนะจะพาเดินชม วัดใหญ่ วัดพระศรีมหาธาตุวรมหา ซื้อเสื้อใส่ดีไหมเนี่ย ไม่ซื้อแล้วเกลียด กี่ทุ่มเนี่ย อันนี้จะเป็นสะพานลอยข้ามทางรถไฟนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 5 ธันวาคมเป็นวันหยุดอีกหนึ่งวัน จริงๆ ไม่มีอะไรกินสงสัยจะได้กิน ก๋วยเตี๋ยว ผมก็ชอบเดินอย่างนี้แหละครับเดิน ไม่ได้มี จุด วัด ไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรที่แบบเป็นกิจจลักษณะเท่าไหร่ ก็ไปตามพาเที่ยวนะบางคนก็อาจจะไม่มีโอกาสได้เที่ยวผมก็จะพาเที่ยวนี่แหละ จริงๆผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์ แบบมืออาชีพนะ เห็นอะไรก็ถ่าย แล้วก็ไม่ได้มา ตัดต่ออะไร ร้านนี้เขาขายอะไรไม่มีข้าว Green City 420 โอ้ กัญชานะ มีร้านกัญชาด้วย นี่ครับโรงแรมใหญ่ที่สุดในพิษณุโลก ไม่ใช่โรงแรมท็อปแลนด์ทางฝั่งนู้นก็เป็นโรงแรมเอราวัณ เอ๊ะวันนั้นจำได้อยู่มีอะไรทาน โอ้ ทิ้งขยะไหนถังขยะอยู่ไหนเอาไปทิ้งไว้ไหน เก็บขยะไปทิ้งหน่อย วันนี้มีแขกเยอะ มีร้านนวดแผนโบราณ นวดไทย หมอชัยมัน จึง การเป็นยูทูบเบอร์นี่ก็ยากเหมือนกันนะ <laughs> มันไม่ใช่ง่ายๆที่เขาทำกันมีผู้ติดตามเป็นหมื่นเป็นแสน ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับต้องเรียนรู้เหมือนกัน แต่ผมก็ไม่ได้มีโอกาสจะเรียนรู้เท่าไหร่ เพราะความสวยต้องมาก่อน ร้านขายอะไร ไปดูซิ อ๋อร้านซ่อมรองเท้า ก๋วยเตี๋ยว ผมก็เพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวมา กินอย่างอื่นดีกว่า เอา ร้านอัตชัย อันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยว มุมนู้นอะไร หาอย่างอื่นที่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว นี่ข้าวแกง ข้าวแกง after shake คนขายนั่งเขียนโทรศัพท์แล้ว ข้าวราดแกง มันก็ก๋วยเตี๋ยว คิดว่าผมพาเดินเล่นนะฮะ ไม่ได้ออกกำลังกาย อันนี้คือวัดใหญ่ วัดพระศรี วัดพุทธชินราช วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ตอนนี้เราอยู่ข้างหลังวัด อ๋อ กับ ฟุตบาท อ๋อเป็นร้านข้าวต้มน่าสนใจครับกินข้าวต้มดีกว่า ตอนนี้ไม่ใช่ทางม้าลายแล้วนะครับ เพราะมันเป็นขาวแดง ต้องไม่เรียกว่าทางม้าลายแล้วเนี่ย กินข้าวต้มนะครับ โอ้น่าเบื่อมากทีวี เอาข้าวต้มครับ นั่งนู้นครับ เดี๋ยวเราดูนะข้าวต้มจะมาเสิร์ฟแล้วจะเป็นยังไง ผมก็เดินมาก็เกือบ10 นาทีสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Icon E-Saan แล้วก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ